สวัสดีครับ คืนนี้ฝนตกหนักอีกแล้วนะครับสำหรับบางคนฝนตกแบบนี้คงเป็นสัญญาณให้นอนหลับฝันดีแน่ๆ แต่สำหรับบางคนมันคือสัญญาณของการเดินทางที่ไม่มีวันสิ้นสุด เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ เกิดขึ้นในคืนหนึ่งที่ฝนตกหนักไม่ต่างจากคืนนี้เลยครับ เรื่องมันมีอยู่ว่าหนุ่มคือเด็กหนุ่มจากต่างจังหวัดที่เข้ามาทำงานในกรุงเทพ คืนนั้นเขาขี่มอเตอร์ไซค์คันเก่ง เพื่อกลับบ้านที่ต่างจังหวัดให้ทันงานบวชของเพื่อนรัก ฝนเริ่มตั้งเค้ามาตั้งแต่หัวค่ำจนกระทั่งเข้าเขตจังหวัดบ้านเกิด ฝนก็เทกระหน่ำลงมาอย่างไม่ลืมหูลืมตา สองข้างทางช่างมืดสนิท มีเพียงแสงไฟจากหน้ารถที่สาดส่องไปบนถนนดำๆที่เปียกชุ่มไปด้วยน้ำฝน หนุ่มลดความเร็วลงเพราะทัศนวิสัยแย่มาก จนกระทั่งสายตาของเขาจับจ้องไปที่ร่างร่างหนึ่ง ซึ่งอยู่กลางถนน เขาเห็นคนใส่ชุดกันฝนสีขาวสะท้อนแสง ยืนนิ่งๆ อยู่กลางสายฝน หนุ่มบีบแตรเตือนเบาๆ แต่ร่างนั้นก็ยังไม่ขยับไปไหน เขาตัดสินใจค่อยๆขับเบี่ยงหลบไปอีกเลน พลางหันไปมองเพื่อให้แน่ใจว่าปลอดภัย แต่สิ่งที่เขาเห็นกลับทำให้ขนลุกซู่ ร่างในชุดกันฝนสีขาวนั้นหายไปแล้ว กลางถนนโล่งๆไม่มีใคร ไม่มีแม้แต่เงา หนุ่มใจหายว่าแต่ก็พยายามคิดในแง่ดี ว่าเขาอาจจะตาฝาดไปเอง เพราะความมืดและความเหนื่อยล้า เขาจึงบิดคันเร่ง มุ่งหน้ากลับบ้านทันที เมื่อถึงบ้านพ่อกับแม่ก็รีบออกมาต้อนรับด้วยความเป็นห่วง พอหนุ่มจอดรถเสร็จเขากำลังจะเดินเข้าบ้าน แต่แม่ของเขากลับทักขึ้นด้วยน้ำเสียงแปลกๆ เอ็งไปแวะรับใครมาหรือลูก หนุ่มหันกลับไปมองที่รถมอเตอร์ไซค์ของตัวเองอย่างงงๆ แล้วหัวใจของเขาก็แทบจะหยุดเต้น บนเบาะหลังที่เปียกปอนของเขา มีเสื้อกันฝนสีขาวตัวหนึ่งพาดอยู่ เป็นตัวเดียวกันกับที่เขาเห็นกลางถนนไม่ผิดเพี้ยน และในวินาทีนั้นเอง กลิ่นเหม็นสาบเหมือนกลิ่นน้ำครำก็ลอยคลุ้งไปทั่วบริเวณ จนรู้สึกผะอืดผะอม คืนนั้นหนุ่มนอนไม่หลับทั้งคืน เช้าวันรุ่งขึ้น เขาจึงนำเรื่องนี้ไปเล่าให้หลวงพ่อที่วัดฟัง หลวงพ่อพนมมือขึ้นแล้วบอกเขาว่า แถวนี้เมื่อหลายปีก่อน มีคนขับมอเตอร์ไซค์ล้มเสียหลักเพราะถนนลื่นตอนฝนตกหนัก เขาก็ยังคงเป็นห่วงยังอยากกลับบ้าน แต่กลับไปไม่ถึงสักที เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า บางครั้งการเดินทางของใครบางคน อาจจะยังไม่จบสิ้น แม้ว่าสายฝนจะหยุดตกไปนานแล้วก็ตาม ขอบคุณที่ติดตามรับฟังจนจบนะครับ ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับสำหรับคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ